ค่ะมาทำอะไรกันคะ
เรามาสังกุชชี่กันค่ะ
เล่นสไลเดอร์
ไม่ใช่ใช่ค่ะไปรอข้างนู้นเลยค่ะเดี๋ยวลงไปนะคะ
เอาจะตายตอนลงก่อน
ลงเลยค่ะ
อันปันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวนี้
ลงไปยังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง <laughs> อันปันลงยังอ่ะ อันปันลงไปแล้ว
จับตู้เลยเหรอคะ
นี่เลย
อะไรนี่
โอ้ยน้องอันปันว่ายน้ำเก่งแล้ว
ไปเล่นต่อนะคะ ไปค่ะเราไปดูกันค่ะ
กี่รอบแล้วคะ
ไม่นับเลยนับไม่ถูกค่ะ
คุณเล่นกี่รอบแล้วคะ
สิบสามรอบแล้วค่ะ
<laughs> คุณนาคุณพิมพ์เล่นกี่รอบแล้วคะ ระวังลื่นนะคะ จะรอตรงนี้นะจ๊ะ เอาลงมาเลยลงมาเลย วิวลงมาแล้วหนึ่งคนอันปันลงมาเลย อันปันลงมาเลยอันปัน
มาเร็วมาเร็ว
มาแรงๆลงได้เลย ไหนอะ ช้างอยู่ไหนช้างช้างมาแล้วช้างมาดังพรุง เอาไรเร็ว ช้างว่ายน้ำเป็นแล้วครับน้องช้าง
เรียนนะ
ครูพิมพ์สอนครูพิมพ์